หาทำอีกแล้วค่ะทุกคนไข่กับมาม่าเดี๋ยวเราไปลองทำกัน อันดับแรกก็ต้องใส่มาม่าลงไปในชาม จากนั้นขยำขยำให้เข้ากันเลย ต่อไปเทเครื่องปรุงให้หมดเลย มีเท่าไรใส่หมดเลยเด้อ คนๆให้เข้ากัน ต่อไปเราจะไปใส่ไข่กันค่ะ ผู้ช่วยของเราตอกไข่เป็นด้วยเก่งจริง ๆ เลย น้องดิวเวลาเขาทำอะไรก็อยากทำตะเขาใส่ไข่เสร็จแล้วคนๆให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ยิ้มหวานทีเดียวเชียว ทีนี้เราจะไปทำก้อนกลมๆกันนะคะ พี่ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนทำก้อนกลมๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกัน
ไป ก็กัน
ไปกันเลย
ไปกันด้วย
จับใส่ลงกระทะเลยค่ะทุกคน ว้าวแค่อยู่ในกระทะก็น่ากินแล้ว ทอดเสร็จแล้วตักขึ้นจาน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองกินกัน
เรามากินกันอ้าม
มา ลองไปชิมพร้อมกันเลยนะคะงำอืมทุกคนอร่อยยำยำยำ
อร่อย
เจ๋งสุดๆไปเลยไข่กับมาม่าอาหารอร่อยในยุคนะจ๊ะ มากินกันนี่อันนี้
มากินกัน
นี่ ไป แกะมาม่ากัน
เสร็จแล้วก็ได้กัน เอาเสียงหนูหน่อย
อาเท หมดยังโอ้โหดาเดเลย เออยำเลยเอาเลยยำยำยำ ยำเลยยำเลย อะไรนะ เปิดดูเลย อะไรด่า
อ้าว อร่อย
ได้เรื่องไหมเนี่ย
อืม
พอพอพอใส่ไข่กันนะคะ ไปกัน
ไป กัน
ไป
ไป
น้องเดียวใส่ โอ้โห โอ้โห มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยจะได้แล้วก็ยิ้มหวาน มองกล้องแล้วก็ยิ้มหวาน นี่ <laughs> ไปเอาก่อนเอาจานก่อนเด้อ
อือ
เอาจานก่อน
จอน อืมอืม
ไปทอดกัน
ไปก็กัน
ไปกันเลย
ไปกันด้วย
เสร็จแล้ว
นี่
เรามากินกัน
เรามากินกันอ้าม
มา
กินแล้ว
อืมอร่อย
อร่อย
เยี่ยม
เยี่ยม
ไหนทำท่าเยี่ยมดู เยี่ยม <laughs>